อืม ทุกคนมากินข้าวกับน้ำพริกกัน วันนี้NiKy MineWer อยู่กับน้ำพริกผัดกากหมู สูตรคุณแม่จาก Shopee นะคะ เราทานไปบ้างแล้วคืออร่อยนะคะ นี่เขาก็จะให้น้ำพริกแล้วก็แยกกากหมูมาให้เลยแล้วเดี๋ยวเราชิมให้ดูนะคะ ว่ากากหมูเขาเป็นไง อืม กากหมูดี แล้วก็ไม่เหม็นหืนมีทั้งสูตรเผ็ดน้อยเผ็ดมากเราสั่งสูตรเผ็ดน้อยไปนะปรากฏว่าชอบเลย รสชาติเปรี้ยวนำแล้วก็มีเค็มนิดหน่อย แล้วก็เผ็ด เผ็ดพอดีพอดีนะอ้าวเราก็ใส่กากหมูเข้าไปนะฮะ กินคู่กับน้ำพริกอืมอืมอ่ะหรือใครจะเอาน้ำพริกกับกากหมูเนี่ย เข้าไปคลุกคลุกกันเลยก็ได้